สวัสดีครับเด็กหงส์ออนทัวร์ความสุขอยู่ที่การเดินทาง เมื่อนี้เรามาเจอปัญหาครับ altis ปี ศูนย์แปดครับผม นี่ รถสร้างเหตุงานอยู่น้ำกันเนี่ยแหละครับรถสร้างไฟรถสร้างแดงครับผม
สวัสดีค่ะ เด็กหงส์ออนทัวร์ความสุขอยู่ที่การเดินทาง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อาการมันสิ วูบครับ ขับไปดีๆวูบดับกลางอากาศติดๆดับๆรอบก็สวิงขึ้นสวิงลงประมาณนี้ แต่ว่ามันตอนนี้มันอาจจะบ่เป็นอย่างนะ รถแล้วรุ่นนี้ครับผู้ใดมีรถปีนี้ รุ่นนี้โอ้ มันสิมีอาการแบบนี้ก็ เช็คไว้ครับเช็คเบื้องต้น เนี่ยมันสิเป็นพวกเซ็นเซอร์ต่างๆครับเนี่ย เซ็นเซอร์อยู่แถวนี้ละมันต้องเกี่ยวกับเซ็นเซอร์เพราะว่าให้สร้างเพิ่นมาตรวจเช็คเบื้องต้น คนรู้ เขาว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้เสียครับเนี่ย เซ็นเซอร์ตัวสายไฟน้อยๆนะ สิลองถอดไปเปลี่ยนเบิ่งครับ คันรถผู้ใด เป็นอาการแบบนี้ก็ลองเช็คเบิ่งก็ได้ครับว่ามันสิหายบ่นี่ผมสิลองเปิดไฟซองให้เบิ่งนี่ครับเห็นบ่ ฮะ เซ็นเซอร์ตัวนี้ที่มีน็อตเบอร์สิบสองยึดอยู่นะครับ นี่ เห็นปะ อ่ะนะ กล้องมาโฟกัสนั่นนะครับนะนั่นละ น็อตเบอร์สิบสองยึดตัวเดียวนะมีสายไฟขึ้นไปนะครับ ไว้ที่ถอดตัวนี้ไปหาซื้อมาเปลี่ยนเบิ้งครับ ถ้ารถสร้างแดงเพิ่น มีอาการ แล่นไปดีๆก็วูบดับแล้วก็ติดวูบดับแล้วก็ติด นี่ สิถอด สิถอดเอาตัวนี้แล้วก็ไปซื้ออะไรมาใส่เบิ้งครับความสิหายบ่ ครับ สร้างแดงไอ้ มา สอบถามแป๊บนึงโดนบันไดมันดับ
บ่โดน บูบวบมันก็ดับ
ฮะ
ดับไปซื่อๆบ่โดนแต่ก็ติดใหม่คือเก่าติดกับบูบวบคือเก่า
โดนบันได บอ อ๋อ อ๋อสร้างแดงบอกติดติดดับดับ ตอนตอนเช้านี่คือเขาจอดอยู่เขาสตาร์ทแล้วมันติดปกติบ่หรือว่า
ติดปกติ
แต่ว่าสักพักนึงก็สิวูบ
สักพักขี่ไปก็วูบไปซื่อๆนี่
จากนาทีประมาณ
ประมาณ สองสาม นาทีก็ติดคือเก่า
อ๋อ อ๋อติดติดดับดับ
เออ
สันนิษฐานว่าที่เป็นเซ็นเซอร์ตัวนี้
แมนแมนเซ็นเซอร์ตัวนั้นแหละ
โอเคเดี๋ยวเอาไป ถอดไปซื้ออะไรกันครับมาเบิ่งวิธีการถอดกันครับผม นี่ครับกุญแจเขาที่ใส่กุญแจบล็อกเบอร์สิบสองครับถอด ตัวเซ็นเซอร์นี่ครับเซ็นเซอร์หน้าเครื่องในตรงนี้ เอินเซ็นเซอร์อหย่างบุผมก็บ่รู้ซื้อมันเดี๋ยวที่ถอดไปเป็นอะไรครับ ไอ้ถอดไปซื้อร้านอะไร นี่ อ่ะเด็กหงสิพา ลองเฮ็ดเบิ่งครับมันสิหายบ่นี่ครับถอดตัวนี้ เบอร์สิบสองเข้าไปเลยครับ ใส่บล็อก แน่นเติบนิดนึง นี่ครับออกมาแล้ว มันคือตัวอีหยังล่ะ เซ็นเซอร์อุณหภูมิบ่ฮะ วิธีถอดก็จะเป็นคือกิ๊บมีสายไฟมาสองเส้น
มีเส้นเดียว
สายไฟน่าสิขาดไปเส้นหนึ่งบ่
ว่ามีเส้นเดียวเลย
สายไฟขาดไปเส้นหนึ่ง นี่ขัวมันขาดไป มันมาสองเห็นบ่
อืม
มันขาดไปเส้นหนึ่ง
แสดงว่า
ห่อนๆ ตัวนี้ก็ปลดนะที่ปลดแบบนี้นะกดแล้วก็ดึงออก
เรื่องมันเกี่ยวกับสายไฟขาดบ่วะ
นี่ครับ ก็นี่ขาดไปเส้นหนึ่ง นี่ สายไฟมันต้องมีสองเส้นเป็นไปได้คือกันครับ นี่ ขวานี่มันขาดเห็นบ่ เห็นบ่มันมาสองนะจะเบิ่งดีๆมันมาสองแล้วมันมาสุดซื่อๆบ่แม่นเป็นไปบ่ได้มันต้องมาแล้วก็ตีกลับไหม
อืมมาสอง
ขวานี่ต้องมาต่อได้ขวานี่นี่นี่ ขาด นี่ครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้ครับนี่ นี่ถอดมาแล้ว แล้วก็สายไฟขวาขวาสายไฟขาดมัน เดี๋ยวให้ยายแดงถอดออกมาต่อไอ้ต่อดีๆ
ตัวยังไงตัดยังไงวะ
อืม
โอ้
หรือสิร้องต่อเบิ่งก่อน
ต้องปลอมก่อนวะ
เออยังไม่ได้ไปซื้อครับเพียเพียสายไฟมันขาดเพราะว่าเมื่อกี้เจอ เจอสายไฟขาด เจอแจ็คพอต คิดว่าตัวนี้มันเสียแล้วสายไฟมันขาดพอดีเดี๋ยวสิลองต่อเบิ่งครับว่ามันสิหายบ่
เทียบเลยแต่ไฟมันตรง
นี่ครับ
ต้นเลยนะในสาย
มันเออทดสอบสร้างไฟครับว่าสิมีฝีมือบอนี่ละ
โอ้มันปวดโพด
ว่าสิต่อได้บ่ครับขาดจำมับเลย แน่นว่าขาดจำมับ
เอ้ยจำเลยแสดงว่าตอนขี่ไปมันมันติด
นาน ติดติดดับดับมันขาด
เออมันขาดแขน
เฮ้ยถอดถอดอันนี้ออกมาทางยวงเลยไงแดง
ว่าจังได
เออดันมาได้ปะ มันเฮ็ดจังได
จากเขาก็บอกเลย
เอ่อ หรือว่าสิ หรือว่าสิซื้ออันใหม่มา ซื้ออันนี้ใหม่มาแล้วมาตัดต่อเอาจำเอาบ่
อืม
เนาะ
ซื้อซื้อตัดนี่ไหมตัดนี่เนาะ แล้วหัวแห้งมาเสียม
เออซื้อขวานมา
ซื้อมันมีบ่ล่ะขวมัน
ก็จังว่ายันบ่มีแหล้ว อันนี้มันตองเลยวะเนี่ยผมก็บ่รู้คือกัน
เสียบเข้าใน ตัดเถอะ
อ๋อตัวนี้มันดึงออกมานี่ได้ดึงออกมานี่ ดึงออกมาทางนี้ได้ผมว่า
นั่น ขาดซ้ำ
อ่าเอาไปเอาปล่อยไปนั่นก่อนบ่ต้องตัดยาก เรา เสื่อนไม้มาหาที่ว่าเขาต่อไฟมาไปไปไปหาวิธีต่อตัวนี้ตัวนั้นปล่อยไปนั่นก่อนเนี่ยแดง
เออไปหาที่เจ้า
เมื่อกี้สายใดเป็นสายใด
นี่
โอ้สายใดก็ได้มันไปกลับ มันไปกลับ
เสยว่าแล้วสะพ่อมันติดติดดับดับ ตัวนี้
เมื่อกี้สายสายนี้ขาดเออสายนี้บ่ขาด
อืม
สายนี้สายขาว
เออ
สายดำมันขาดตะกอน
สายดำขาดบางที่มันบางที่มันบางที่
เออ แนนโอเคจำไว้นะจำไว้ซอยกัน
เออเอา อืม
อ่ะสายไฟขาดครับเดี๋ยวรอต่อแป๊บนึง นี่ครับพอต่อเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว นี่ครับ โดยเซ็นเซอร์ มันเป็นเซ็นเซอร์อุณหภูมิเนี่ย เซ็นเซอร์อุณหภูมิความร้อนหน้าเครื่องนี่ครับนี่ เนี่ยต่อของเก่ามันขาดเลี้ยวสายแท็บเอาเลยครับแท็บมันบางนี่บางสวิตช์มันเนี่ยไอ้บางขวามันเนี่ย แล้วก็จะเอาหางนี่ไปต่อกับตัวนู้นอ่ะสร้างแดงจัดการ นี่ครับให้ สร้างแดงต่อ เชื่อม บัตรจีเลยครับ จะใส่ท่อหดไป
มัน
ฮะ
มันต้องใส่ซองหัวหลังยังดีมันบ่มี
มีปะ
บ่
เดี๋ยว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 ผมเอามาให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ครับเราก็ใส่ท่อหดแล้ว
เออ
ท่อหดแง่เขาก่อน
เส้นเส้นดำมันขาดเส้นนี้บ่ขาดเด้เนาะมันอยู่ท่าใดวะ
ฮะ
อยู่ท่านี้แม่นบ่
แมน
ตัวนี้ตัวนี้มันบ่ขาด
อ่าได้เบิร์ดได้เบิร์ดมันเป็นเส้นเดียวกัน
บ่
ต่อเส้นใดได้เบิร์ดมันแค่ไปกลับไปซื้อ มันเป็นสายไฟเส้นเดียวกันมันแล่นไปกลับไปซื้อ มันแล่นมันแล่นมาวัดเอาความร้อนแล้วก็แล่นกลับไปซื้อนะ มันบนัด
แกไม่ควัก
มันเป็นคล้ายๆสายสวิกนะแล่นไปกลับไปซื้อ
ข่อยมายืนซื่อๆบ่ได้ตัวนี้
นี่ครับประมาณนี้ นี่ครับทำด้วยตัวเองครับผม ลองลองเช็คเบิ่งเด้อครับผู้ใดมีรถรุ่นนี้ นี่ช่างแดง ต่อเอง
พอ นอนลงเลยเออ
เชื่อมบัตรจี
ตัน
ครับ รูดท่อหดไปไว้ตรงกลางแล้วก็ล้นครับให้มันได้ ล้นท่อหด รถมันเก่ามันไอ้กรอบครับผม
อืม
อะไรมันกรอบ
นะเรียกประกอบ
อันนี้เขาก็ ใส่เทปพันไว้จากหน่อยบ่หรือพันทีหลัง ใส่เทปพันใส่ไฟพันล็อกไว้จากหน่อยครับกันไว้ให้แดงนี่บ่ เทปพันใส่ไฟมามัดไอ้พันไว้นะ
เอาไปนั่ง
เขาก็ใส่เทป เทปพันใส่ไฟพันไปอีกกันไว้อีกสั้นหนึ่งครับเพราะว่ามันอยู่ในห้องเครื่องมันร้อน ที่จริงมันต้องใส่เฟกครับนะเฟก เฟกกันความร้อน เฟกทักอ่ะ นะพอดีของบ่มีก็เลยเอาเทปพันเอาประมาณนี้
มันบูบไงที่บอกว่าลงหนีก็บูบแล้วกับมันบูบอ่ะ
อ่ะโอเค อ่ะ พันกันไว้ก่อน อ่ะผมจะไปให้อีกครั้งนะ อ่ะพันไป
กรอบ
อ่ะ เอาไงแดงคือกล้องไหนนะ ผมจะใส่น็อต นี่ครับเขาก็เอานี่ใส่คือเก่า ไปนี่ สวมเข้าไปแล้วก็ น็อตตาม บล็อก พัด ยาวโพดบล็อกก็ได้ สั่นคันบ่ได้ได้อบัด อือโอเคแน่นแล้ว
ตั้งใจ
สายเนี่ยมัดรวมกันไว้จังซี่บ่
เรียน ปฏิพันธ์
อ่ะ เอาเทปมาพันล็อกเออติดกันไว้เนี่ย
มันไม่เอาตัว
เออละพันพันใส่กับไอ้เนี่ยไว้แล้วมัดไว้คือยังขอดข้าวต้มนะ เพราะว่ารถเขาเอง <laughs> ว่าแม่นรถคนอื่นรถเขาเองเขาเป็นจังใดก็ได้ <laughs> ประมาณนี้ครับผมแต่ว่าก็เฮ็ดให้มันดีๆแน่แหละครับถ้าผู้ใดมีเครื่องไม้เครื่องมือครบก็เฮ็ดไว้ล็อกให้ดีๆครับผม เพราะว่ามันติด นี่
ว่า
อ่าเรียบร้อยป่ะเนี่ยเก็บอุปกรณ์เดี๋ยวไปร้องกันครับ ไปไปร้องกันครับ เดี๋ยวไปร้องไอ้ตรงหน้าหมอไป หอไทยของ แต่ก่อนนี่มันสิวูบเล่นปะ
แม่น
สักพักเดียววูบเลย ลองเบิ่งอาการสิวูบบ่ครับ เพราะว่าเขาต่อสายใส่แล้ว สิสิแก้ถูกจุดบ่ครับลองลองเบิ่ง มันสิเป็นเซ็นเซอร์จับอุณหภูมิเครื่องยนต์นะครับ รอบนิ่ง
หายแล้ว
รอบนิ่งครับ รอบนิ่งอันนี้มันที่เสียงไอ้ ไอ้เข็มขัด บ่ได้ล็อกเข็มขัดมันเลยห้องเตียน
หายแล้ว เที่ยมันบูบ
หายบ่ซัง
หายหายหายแล้ว
โอ
หายโอ้เค
แก้ถูกจุดเอาล็อกโอเคเสียงหายแล้ว สร้างบอกหายแล้วเย้แก้ถูกจุดดีใจมาก กลับบ้านได้เลยเนี่ยสบายเลยบ่เนี่ยลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับรถผู้ใดมีอาการแบบนี้นี่ละเซ็นเซอร์อุณหภูมิเครื่องยนต์อ่ะ มันในสายไฟมันขาด
ขาดสิ่งสะพอม
เออขี่อย่างเดียวครับบ่เคยเช็คจักเที่ย จนอาการมันวูบ ก็เลยคิดตรวจเช็คเบิ่งว่าโอ้ตัวนี้ ปกติมันเป็นแล้วมันบ่เฮียแดง
อืมเป็นแล้ว
แล่นมาปกติป่านนี้วูบแล้วมันบ่
ถูกแล้ว
อ๋อแสดงว่าเขาแก้ถูกจุด นะครับแก้ถูกจุดแล้ว สร้างแดงบอกว่าบ่วูบแล้ว อ่า โอเคเลยรอบก็นิ่งครับบ่สวิงบ่หยังเลย โอเคโอ้ถูกจุดถูกจุด ไม่ได้เสียเงินเลยครับไม่ได้เสียเงินให้สร้างเลยสร้างไม่ได้เงินย้อนเลย <laughs> โอเค ถูกจุดแล้ว
โอเค
ไอ้แดงเดี๋ยวเจ้าจะพึ่งเลยนั่นจะร้องบ่จะร้องเลยแตะเร่งคันเร่งด้วยผมสิเบิ้งเลยวัดรอบมันนิ่งบ่
อืมขึ้นแล้ว
มันเครื่องบ่สวิงเนาะ
อืม
รอบบ่สวิงครับรอบรอบนิ่ง
นาทีมันตัวเนี้ยมันสิมันสิอยู่คันมันสวิงคันมันนี่มันสิแล่นขึ้นแล่นลงอ่ะเห็นบ่
โอเคใส่ได้แล้ว อ่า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 เข้าใจ
นี่มันว่า
ครับอันนี้นิ่งแล้วครับถูกจุดแล้วโอเค
มันสิอยู่ตลอดมัน
ผ่าน เพราะว่ามันสิแลนขึ้นแลนลงเลยวัดรอบ แกถูกจุดแล้วนี่ครับ altis ปี ศูนย์แปด เซ็นเซอร์หน้าเครื่องครับเซ็นเซอร์อุณหภูมิสายไฟขาด บ้านเป็นหยังค่อยเสียวะ บ้านเป็นหยังค่อยนี่มาเช็คตรวจเบิ้ง สร้างแดงก็ขี้อย่างเดียวบ่ได้เบิ้งแก๊กเดีย
มันบ่ฮู้เว้ย
เออผ่านมันบ่ดับกาอากาศก็มาเบิ้งครับ แก้ถูกจุดแล้ว
แล้วประกันอากาศแล้วเบิ่ง
นี่ละ โอเคแล้วบัดเนี้ย บ่วูบแล้ว ผู้ใดไม่รถรุ่นนี้ก็เอาไปเช็คเบิ้งเด้อครับผม เนี่ยไปตรวจเช็คเบิ้ง คลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้แล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ขาด